ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีทุกๆท่านที่เขามาติดตามรับชมทางช่องแอดมินหนูน้อยใหม่ๆนำเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เขามาใหม่เนาะจ้าเนาะเขามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องด้วยนะคะฝากเบิ่งโฆษณาในคลิปวิดีโอให้จบนำแน่เด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นการสนับสนุนทางช่องเนาะจ้าเนาะ เอาก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่สนใจจะอุดหนุนสินค้าทางร้านนะจ๊ะเนาะท่านใดที่สนใจสบู่ครีมยาสีฟันนะจ๊ะเนาะ สบู่ตอนนี้ ยังบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อประมาณกลางเดือนพุ่นละท่านผู้ชมหรือว่า แอดมินหนูน้อยก็จะบอกอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าสั่งไว้ได้เด้อจ้ะเด้อตอนนี้รอสูตรเร่งขาวเนาะจ้ะเนาะรอสูตรเร่งขาว สำหรับสบู่นั่นจะมีสามสูตรเด้อจ้ะเด้อ ชมพูเร่งขาวน้ำนมข้าวและส้มวิตซีนะคะ เป็นสบู่สมุนไพรล้างหน้าถูตัวได้นะคะ กลิ่น ผลไม้นะจ๊ะนะ ก็จะมีกลิ่นน้ำนมข้าวกลิ่นผลไม้กลิ่นโยเกิร์ตประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อเป็นสบู่ธรรมชาตินะจ๊ะเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจ โทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามหรือว่าจะ member ทักไลน์เพื่อนๆคุยทางไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยนะจ๊ะเนาะ ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้แอดมินหน่อยบอกให้ท่านผู้ชมระวังเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าแนวทางเลขเขาแบบนี้มันจะหลุดมือต่อมาบ่หลุดท่านผู้ชมยังเดินต่อเนาะจ๊ะเนาะเดินต่อ สามรอบพุ่นเด้ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้พิเศษปกติ วี ไอ พี มาครบ ท่านผู้ชม เอามื้อนี้ก็ให้ระวังเบิ่ง กันอีกเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ระวังเบิ่งกันอีกเพื่อ มันมาหลุดมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้เข้าเจ็ดเมื่อวานนี้รอบพิเศษเข้าเจ็ดหกเจ็ดหนึ่ง ปกติเข่าสี่หก วี ไอ พี เข่าสี่เข่าหกสี่หนึ่งหกท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ถือรางวัลดีใจนำเด้อจ้าเด้อเด่นเจ็ดและแปดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดเข้าไปที่หกชุดเด่นเน้นเจาะเจ็ดหกท่านผู้ชมขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะจ๊ะเนาะเข้ากลุ่มไลน์แอดมินหนูน้อยเข้าฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อจ้าเด้อเพิ่มเพื่อนทักไลน์ขอเข้ากลุ่มฟรีนะคะแอดมินหนูน้อยจะเชิญเข้าบ่ต้องเฮ็ดอีหยังทั้งนั้นแอดมินหนูน้อยเชิญเข้าแล้วก็กดตอบรับเดี๋ยวก็จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มน้ำมูเองเนาะจ้ะเนาะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นถ้าเข้าในกลุ่มไลน์นั่นก็จะได้ตัวเลขไว้ให้ฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายเด้อจ้ะเด้อได้ตัวเลขไว้ก็ให้ฟรีคือเก่าเพราะว่าแอดมินหนูน้อยแบ่งปันฟรีๆอยากให้ท่านผู้ชมเนาะจ้ะเนาะให้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับแนวทางเลขฮานอยให้ฟรีทางช่อง YouTube และกลุ่มไลน์เด้อจ้ะเด้อท่านใดที่บ่อยากเข้าไปก็รอรับทางช่อง YouTube เนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางตัวเลขให้คือกันเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าทางไลน์ก็จะมีรัฐบาลไทยแจมแน่แล้วก็ลาวเนาะจ้ะเนาะเลขตารางนี่ย้ำเด้อท่านผู้ชมนำไปเล่นลาวได้เลยเนาะจ้ะเนาะเลขตารางฮานอยเมื่อใดมีลาวนำไปเล่นลาวได้เลยเด้อจ้ะเด้อเข้าดีเด้อจ้ะเด้อเข้าดีอยู่เนาะจ้ะเนาะสังเกตเบิ่งอ่าทางกลุ่มไลน์พี่ๆเพิ่นบอกว่าเอาไปเล่นลาวพัฒนาได้ด้วยนะคะแอดมินเข้าบ่อยมากเหมือนกันนะคะเข้าบ่อยมากท่านผู้ชมก็สังเกตเบิ่งเด้อจ้าเด้อสำหรับลาวพัฒนาท่านใดที่ชื่นชอบเนาะจ้ะเนาะเลขฮานอยตารางนี่นำเล่นลาวได้เนาะจ้ะเนาะสามตัวว่าแนะนำเด้อจ้าเด้อเล่นแค่สองตัวพอนะคะเอามารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะแนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขในตารางนะคะสี่ ห้า เจ็ด แปด หก ศูนย์นะคะเลขในตารางนะคะเด่นสี่และห้านะคะวิ่งรูดสี่นะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเด้อจ้าเด้อวิ่งสี่รูดสี่เนาะจ้าเนาะสำหรับเลขเด่นนั่นเข่ายังบ่หลุดเด้อจ้าเด้อเด่นสี่และห้าบ่ตัวใดตัวหนึ่งกลับมาเนาะจ้าเนาะมื้อนี้แอดมินหน่อยเจาะไปให้ที่สี่วิ่งสี่รูดสี่เด้อจ้าเด้อหกชุดเด่นสี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปดและหก แปดนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมสำหรับหกชุดเด่นนั้นแอดมินเจาะเข่าแน่หลุดแน่เด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่จะเอาเฉพาะหกชุดเนาะจ้าเนาะมันมีเข่ามีหลุดเด้อจ้าเด้อ เข้าหกมือติดแล้วนะจ๊ะเนาะหกวันติดแล้วนะคะสำหรับหกชุดเด่นเน้นเจาะถ้าบ่อยากพลาดเด้อท่านผู้ชมเลขในตารางจับวินได้เลยนะคะสิบห้าคู่รวมสามรอบสามฮานอยไปกลับน้ำเนาะจ๊ะเนาะ ท่านผู้ชมที่เพิ่นได้ซุมือเพิ่นจับวินในตารางเด้อจ้ะเด้อจับวินในตารางสิบห้าคู่เพิ่นเล่นตาละบาทสองบาทเนาะจ้ะเนาะ รอบแรกบ่มาเพิ่นไปรอบสองรอบสองบ่มาเพิ่นไปรอบสามเนาะจ้ะเนาะ เลขในตารางหลุดยากอยู่เด้อจ้ะเด้ออย่างหน่อยๆก็มาหนึ่งคู่เนาะจ้ะเนาะ มาหนึ่งคู่ เล่นจังใดให้ได้กำไร บ่ขาดทุนท่านผู้ชม ไป บวกลบคูณหารเบิ่งเด้อจ้าเด้อแต่ว่าหลายท่านพี่ๆพ่อๆแม่ๆในกลุ่ม ไลน์เพิ่นก็สอนเล่นอยู่ว่าเล่นแบบใดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ เล่นได้กำไรมื้อละร้อยสองร้อยอยู่เด้อท่านผู้ชมเพราะว่า บ่เล่นหลายเนาะจ้ะเนาะบ่เล่นหลาย เพิ่นเอาไปทั้งสามรอบเนาะจ้ะเนาะเพิ่นจับวินไปทั้งสามรอบวินสิบห้าคู่สำหรับหกชุดเด่นนั้นเพิ่น จากที่เพิ่นเล่น บาทหนึ่งเพิ่นก็เพิ่มเป็นสองบาทเนาะจ้ะเนาะสำหรับหกชุดเด่นนั้นเพิ่นก็จะเล่นหลายกว่า ชุดที่บ่เน้นเจาะเนาะจ้ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ